เราอยู่กันใน map Five Nights TD นะครับ ผมจะมารีวิวเจ้า NIGHTGUARD นะครับ เป็นตัว exclusive ใหม่ นี่ เป็นตัวต้นเกมด้วยนะ วาง 550 เจ้า NIGHTGUARD เป็น secret มาดูความสามารถของมันนะครับ ตีกลวย AOE slow ด้วย แล้วก็บวกพิษ ติดพิษ มันมีอีกตัวหนึ่งอะ มันเป็นตัวระดับในแม่ มันบอกว่ามันติดพิษ แต่มันไม่ติดอะ มีความสามารถด้วย slow 40% 5 แล้วก็ 50 เปอร์ 50 damage ในการติดพิษ มาดูกัน มันจะติดพิษไหม ไอตัวก่อนมันก็ไม่เห็นติดนะ มาลองกันในอินด่านอีเวนต์ฟักทองแล้วกันนะ จะเลือกในอันนี้กัน บวก โชคบวกในการได้ของเยอะขึ้น เจ้า NIGHTGUARD วาง 550 วางได้เลย นี่ ตัวม่วงๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ เอ้ย ได้ละ จะถ่ายไปทำปกคลิปนะ เดี๋ยว โอเค อ่ะ มาดูความสามารถของมันเลยนะ เวล 1 ไปเวล 2 600 เวล 2 ไปเวล 3 ใช้เงิน 800 เวล 3 ไปเวล 4 ใช้เงิน 1,000 โอ้ อัพถูกนะ อันนี้ ไอ้เจ้า NIGHTGUARD ตีเป็นกรวยนะทุกคน นี่ มีเอฟเฟกต์ด้วย เลือด 10,000 จะตายไหม ไม่เห็นจะติดพิษเลย เนี่ย ฉับเหมือนแล้วน้ำมันรั่ว บั๊กหรือเปล่าเนี่ย ไม่ติดพิษนะ แต่ slow มันติด เจ้า NIGHTGUARD จะตีเป็นตัว จะวางได้สามตัวนะ มาบวก buff ด้วย damage จะเป็น 1,046.3 นะ cooldown จะเหลือ จะลดน้อยลงเหลือ 0.608 ต้นเกมและตัวกลางเกมได้นะ มันเหมือนไอตัวต้นเกม ตัวม่วงๆอะ แต่มันจะถือประแจและสร้างหุ่นยนต์ ไม่ใช่ สร้างป้อมปืน ป้อมปืน AFTON น่าจะ damage 150 อะ ส่วนม่วงเนี่ย ที่ไม่มี buff ไอตัวขอนไม่ใช่ตัว NIGHTGUARD ตัวนี้นะ damage น่าจะ 600 หรือ 700 นี่แหละ มาดูกันนะครับ เจ้า NIGHTGUARD จะไปได้ถึงกี่ wave หรือว่าแค่สามตัว โอ้ ไอตัวนั้นเลือดเท่าไหร่นะ 70,000 เออ น่าจะ 70,000 สบายเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปเรื่อยๆ ตัดไปตอนเจอบอสเลยนะครับ เพื่อจะทำให้คลิปไม่ยาวเกินไป บอสฟ็อกซี่ นี่ พอโจมตีมันจะเป็นเหมือนมีดบาด น้ำมันกระจาย เนี่ย คมมากเลยนะ คมกริบเลย ถึงมีดจะคม แต่ก็คงรั้งเธอไว้ไม่ได้ คมกริบจนบอสตายอะ เออ เจ้า NIGHTGUARD วางถูกกว่าสปริงบันนี่ ไอตัวเหลืองๆ อีก ไอวาง 600 อะ ผมว่าโหดกว่าด้วยนะ ไอตัวนั้นมัน cooldown น้อยนี่หว่า damage ก็ 450 เหมือนกัน แต่ไอตัวนั้นตีเดียว ไม่ติด slow ด้วย ไอตัวนี้ดีกว่าเยอะเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ฐานจะแตกแล้วนะครับ มันจะหลุดนะ แต่ก็ไม่ แต่น่าจะหลุดแล้วแหละ เพราะว่ายังเหลือยัง 100,000 อยู่เลย 70,000 เนี่ย เนี่ยหลุดแล้ว ก็เป็นตัวต้นเกมที่มาได้ไกลนะ แต่ ยัง แต่น่าจะไม่ไหวแล้วมอนก็มา โอ้ไม่ได้เลยเลยโอ้ มันติดพิษใช่ไหมแต่ มันเขียนมาบอกเลยนะว่ามันติดพิษอะ แต่มันไม่เห็นติดพิษอะไม่รู้บั๊กหรืออะไรไม่รู้อะ แต่ก็ดีนะถึงมันจะไม่ติดพิษอะ แต่มันตีกลวยตีสโลว์ด้วย เป็น NIGHTGUARD อะเป็นตัวที่ดีนะสำหรับผม ผมให้ว่า มันดีกว่าโฟนกายแล้วกัน ถึงโฟนกายมันจะ ตี AOE ทั้งวงรอบตัว แต่ ถึงมันจะตีเยอะกว่าด้วยแต่ damage มันน้อย และไอ้ตัว NIGHTGUARD ก็ตี slow ด้วยเหมือนกันเลย ระยะก็เท่ากันนะแต่ cooldown วงกายน้อยกว่า แต่ damage อะ NIGHTGUARD เยอะกว่า ผมชอบ NIGHTGUARD มากกว่า คลิปหน้า ตัวต้นเกมของผมจะเป็น NIGHTGUARD ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับก่อนที่คนดูจะจาก คลิปนี้ไป ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ